ตำนานยันต์เก้ายอด และแง่คิดจากครูบาอาจารย์ กาลครั้งหนึ่งในสยามเมื่อยังมีเสียงปืนและควันดินดำจากชายแดนตะวันตกเสียงร่ำลือหนึ่งดังมาจากเมืองนครปฐมว่ามีชายผู้หนึ่งรอดตายจากการปะทะกลางสนามรบทั้งที่กระสุนเจาะอกแต่ไม่ระคายผิวเหล่าทหารลือกันว่า เขามียันต์เก้ายอด ยันต์เก้ายอดจึงไม่ได้เริ่มต้นจากเพียงลายเส้นใต้ผิวหนังแต่มาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและรากเหง้าทางศาสนาอันลึกซึ้ง ว่ากันว่า ยันต์เก้ายอด ถือกำเนิดจากการนำบทพุทธคุณ อิติปิโสซึ่งกล่าวถึงคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าเก้าประการมาถอดรหัสทางไสยเวทสลักเป็นเส้นสายลงบนร่างกายเป็นยอดแหลมเก้ายอดแทนเก้าพระคุณเช่นอรหันต์สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะ สัมปันโน ยันนี้จึงไม่ใช่แค่ยันกันภัยแต่คือ ยันของผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ใดจะครอบครองต้องรับเงื่อนไขแห่งวัตรปฏิบัติที่เข้มงวด ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองพระเกจิได้ปลุกยันต์เก้ายอดให้กลับมาโลดแล่นในยุคใหม่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระพระเกจิที่เปี่ยมเมตตาและศักดิ์สิทธิ์มีลูกศิษย์เป็นทหารตำรวจและชาวบ้านทั่วประเทศ หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งผู้เป็นต้นสายสายสักยันต์แบบโบราณมีพลังจิตแก่กล้าและถือว่ายันต์คือธรรมะที่ฝังในใจ ทั้งสองท่านสืบสานยันต์เก้ายอดในรูปแบบที่ไม่ใช่เพียงการลงหมึกแต่เป็นการลงศีลให้ผู้ครองต้องรักษาตนรักษาคำสัตย์กับครูบาอาจารย์ ข้อห้ามที่ยิ่งกว่ากฎคือสัจจะ ผู้ที่สักยันต์เก้ายอดต้องยึดถือข้อห้ามเก้าประการ เช่น ห้ามผิดลูกผิดเมียห้ามด่าพ่อแม่ห้ามเสพสิ่งเสพติดห้ามลอดราวตากผ้า บางคนอาจหัวเราะเยาะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความงมงายแต่สำหรับคนในศรัทธานี่คือบทฝึกสติและวินัยที่แฝงในรูปของกฎ หนึ่ง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ สักยันต์ไม่ได้ทำให้คนดีขึ้นถ้าใจยังคิดร้าย ท่านเตือนเสมอว่ายันต์เป็นเพียงเครื่องเตือนตนผู้ถือยันต์ต้องมีศีลมิฉะนั้นยันต์จะเสื่อมเองโดยธรรมชาติ สอง หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง ใครผิดเมียผู้อื่นต่อให้ยันต์เก้ายอดก็ไม่รอด ท่านย้ำว่าการสักไม่ใช่เครื่องลบกรรมผู้ถือยันต์ต้องประพฤติดีมิใช่แค่หวังอิทธิฤทธิ์ สาม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ยันไม่ช่วยถ้าไม่ขยันทำความดี ท่านมองว่ายันไม่มีพลังถ้าคนไม่มีศรัทธาและเพียรพยายาม สี่ หลวงปู่ดู วัดสแก ยันแท้ต้องอยู่ในใจไม่ใช่แค่ใต้ผิวหนัง ท่านเตือนศิษย์เสมอว่าความดีจากภายในต่างหากคือยันที่แท้จริง ยันเก้ายอดไม่ใช่เพียงอักขระศักดิ์สิทธิ์แต่คือบทเรียนของการฝึกใจ ใครรักษาใจรักษาศีลพลังของยันจะคุ้มครองทั้งกายและจิต และใครใช้ยันโดยไม่รู้คุณค่าสุดท้ายจะเหลือเพียงรอยหมึกที่ไม่มีพลัง